สารพัดมัทฉะคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นใจกลางเมืองอุดรธานีมัทฉะ
มัทฉะเนี่ยเขาก็มีหลายสูตรนะ
แต่ละสูตรเนี่ยเขาก็จะใช้แตกต่างกัน
สูตรหนึ่งเราเอามาใช้ทำเป็นมัทฉะ pure จากเมืองเกียวโต ตัวนี้จะมีความหอมนุ่มทานง่าย
ถ้าถ้าพุ่งเหรอคะ
จะหลบเลยค่ะ
ตอนแรกนึกว่าจะกินยากแต่พอทานเข้าไปกลิ่นหอมทานง่าย
อร่อย สูตร สอง มาจากเมืองชิซุโอกะ จะมีความหอม balance ที่ร้านเราเอามาใช้ทำเป็นเมนูเบเกอรี่ สูตร สาม จากเมืองเกียวโต จะมีความเข้มข้นเนื้อสัมผัสแน่นค่ะก็จะนำมาใช้ทำเป็นมัทฉะลาเต้กาแฟ drip ที่นี่ก็มีให้เลือกหลายตัว ตัวนี้เป็นคอสตาริกาเนตมิวซิเชียรีโมซา raisin honey จะมีความเป็นลาเวนเดอร์ fruity ออกโทนองุ่นเคียวโฮความสมุนไพรท้ายๆนิดนึงค่ะ
เมนูเครื่องดื่มอื่นๆเนี่ยเขาก็มีอีกเยอะนะชาแบบใส่ขวดแล้วก็เมนูกาแฟเบเกอรี่ที่นี่เขาก็ทำนอกจากเค้กและครัวซอง
ทั้งโม แฟ เอง ก็ยังมีฟูจิยูคิโกะ
แล้วก็ซากุระหยดน้ำนะใครที่จะเปิดคาเฟ่ก็มีอุปกรณ์ทำกาแฟเมล็ดกาแฟแล้วก็ผงมัทฉะเนี่ยหลายแบบให้เลือก
สำหรับ ที่เนี่ยเขา แฟ
ร้าน Bluekoff อุดรธานีเนี่ยก็อยู่ถนนหมากแข้งใกล้ๆโรงแรมต้นคูณแปดโมงถึงห้าโมง
เปิดทุกวัน
ตอนนี้ Bluekoff ก็มีเครื่อง
เย็น
drip auto แล้วนะคะทำให้รสชาติเสถียรมากขึ้นค่ะ ต่อไปหนูก็ไม่ต้องมาแล้วค่ะ เพราะว่ามีเครื่องตัวนี้แล้วไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไปจริง มีปลาหน้าม้าคอยต้อนรับด้วยนะทุกคน
เมอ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 